สวัสดีค่ะก็พบกับเราราชาปัญญาอ่อน แล้วเราอ่ะไม่ได้มาธรรมดานะคะ คือเราจะไปเล่นโรงเรียนค่ะ แล้วใครเฮ้ยฝนตกได้ไงวะ โอ้ย เมื่อวานไม่ได้บอกกันหนังนี้
ใช่วันนี้
ทุกคนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราก็ต้องเอ่มเตรียมของก่อนนะ
วันนี้วันอังคาร
ดูก่อนโอเคของครบเรียบร้อย
วันอังคารนะ กางเกงสีดำ
วันอังคารกางเกงสีดำได้ไงล่ะโอ๊ย ต้องใส่ชุดนักเรียนก่อนดีวันนี้วันจันทร์ เอา ทุกคน วันอังคารไม่วันนี้วันจันทร์เพิ่งเปิดเทอม วันนี้วันจันทร์เว้ย เปิดเทอมอีกนะ อืมทุกคน
จากเรียนไม่เห็นมา
ทุกคน ก็คนละนะ โอ้ทุกคนคือเราต้องเตรียมของให้พร้อมค่ะ เราต้องเตรียมของไม่ของถ้าเราเตรียมของไม่ของอ่ะเราจะโดนด่า
โดนตี
เออโดนตี โดนตี
คาบนี้คาบ
เปลี่ยนโหมดกันบ้าล่ะ โอเคโอเค
อืม
ทุกคน เราอ่ะคือต้องเล่นไงแล้วคือครูอ่ะมันเป็นอะไรก็ ขอถามแบมก่อนเปลี่ยนโหมดกับบ้าล่ะแบม
ไม่
บอกไอ้งงว่าเปลี่ยนโหมดก่อนบ้าล่ะ
ไม่
เอาทำไมเปลี่ยนอ่ะ
ไม่ต้องเปลี่ยน
ทำไม แบมอยากดูในเวอร์ชันค้างเหรอ โคตรค้างเนี่ยค้าง ทุกคนเราก็ไม่ได้เล่นกับ แบมเดอร์แต่เราเล่นกับงงเอางงเอา แบมแบมแบม งงโฆษณาเหรอ
อะไรอีก
งงโฆษณาเหรอ
ครูมึงอ่ะครูมึง
เออเขาเรียกครูได้ไงวะ
ครูไม่ใช่ไอ้งงไอ้
ครูงง
ไม่ใช่ครูไอ้งงมัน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 ไปเรียนที่อื่นแล้ว
อืมที่อื่นไอสัตว์กูได้ข่าวว่ามันมันมามันมันมาเป็นครูแล้วไม่ใช่เหรอ
มันเป็นครูที่อื่น
โรงเรียนใต้บ้านใช่ไหม ใช่ไหม
เอ้ย
โอ้โห creeper skeleton โอ้โห
ผ่านอุปสรรคไปให้ได้
เอา
แหลกมาก
แหลกว่า
ออกไป
แหลกว่า ทุกคนโอ้โอ้โอ้ โอ้ แหลก เอ้ยเอ้ยเอ้ย ทุกคนเราจะไปโรงเรียนสายไหม ใส่ชุดยังเนี่ย โอเคใส่ชุดแล้ว คุณครูค่ะมาแล้วค่ะ
อ่า นั่งตรงไหนก็ได้ได้เรียน
โอเคค่ะทำไมไม่พิมพ์คะคุณครูทำไมคุณครูพูดคะ
นั่งตรงไหนก็ได้นักเรียน
นั่งตรงกลางเลยเป็นหัวหน้าห้อง
โอเคเดี๋ยวรู้ให้กระดาษเร็ว
ไม่ต้องให้กระดาษครูหนูมีกระดาษเตรียมพร้อมมาเลย
ไม่ต้อง
ไม่ครูหนูไม่ครูไม่หนูมีกระดาษ
พี่ ไม่ต้องฟัง ครูมีใบเขียนเขียนตามนี้นักเรียน
โอเคทุกคน
เอ้ย เอากระดาษสิ
นะหนูได้แล้วเนี่ยมันหยิบไม่ได้ครู เนี่ย
เอาไปใบเดี๋ยวครูให้
ได้เดียว
เอาไป
อันนี้คือใบอะไรใบเอิ่มเอิ่มใบลอกใช่ไหม
ไม่ใช่ใบเขียนคาบวิทย์เคยเขียน
ใบอะไร เอิ่มหนึ่งบวกหนึ่งสอง ให้นักเรียนเรียงตัวเลขอังกฤษตาม A B A โอเค ทุกคนเรา จะทำนะ
เอ้ยนักเรียนไปไหนวะ
เสียงชัดเจนมาก เออพูดไปเลย แม่ฟ้าเปิดใหม่ ฉบับเปิดใหม่ นี่คือฉบับปรับปรุงด้วยกันนะด้วยก็ไปเป็นไร เออคนแล้วเราอ่ะก็คือเอิ่มเปิดคลิปมา